สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในวันนี้เราก็อยู่กันใน Event ESL นะครับ เช่นเดิมนะฮะ ซึ่งคราวนี้เป็นคู่ของคุณ SCV นะครับ spawn อยู่ที่ฝั่งขวาบนนะฮะ สู้กับคุณโอลิเวรานะฮะ เล่นเป็น Terran สีแดงที่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Hecate นะครับผม แต่ไม่ใช่ Hecate LE นะฮะ เป็น ESL Hecate นะฮะ <coughs> ในแมตช์นี้ก็จะเป็นแมตช์TVP นะฮะ หรือที่ รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งก็คือ PVT TVP PVT อันเดียวกันนั่นแหละ ก็คือ Protoss เจอกับ Terran นะฮะ โอเค มาดูกันนะครับว่าเขาจะเล่นยังไงฝั่งสีแดงนะฮะ เล่นตามแบบฉบับเลยนะครับ สร้าง barrack อยู่บน ramp อย่างนี้นะฮะ ส่วนฝั่งน้ำเงินยังไงเนี่ย โอ้วาง pylon นะจุดนี้แล้วก็ gateway ตรงนี้เลยนะครับผม อย่างไวนะฮะ ขึ้นแก๊สหนึ่งบ่อตามปกตินะฮะ timing ช่วงแรกก็จะเป๊ะกันนะฮะ <coughs> แต่ช่วงต่อไปในช่วงชุลมุนเนี่ยอาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่นะฮะ ก็รอดูนะครับ รอดู โอเคว่ายังไงฝั่งสีแดง barrack เสร็จปั๊บนี่น่าจะเปิดเป็น Reaper นะ เพราะว่าดูทรงแล้ว เขา set waypoint rally point ไว้นะจุดนี้แล้วโอ้โหไกลมากนะฮะเป็น Reaper จริงๆด้วยนะครับเดาได้ไม่ยากนะฮะตามสูตรส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินมาป่วนตรงนี้เลยนะครับ ไม่ให้ฝั่งสีแดงลง base 2ตรงนี้ได้นะฮะเอ้าได้นะครับโอ้ โห ก็คือขยับไปอีกนิดนึงนะฮะแต่ว่าฝั่ง Terran นี่ไม่ค่อยจะเป็นปัญหา ไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ เรื่องตำแหน่งของสิ่งก่อสร้างนะฮะ โดยเฉพาะฐานใหญ่นะฮะหรือที่ ชื่อCommand Center นะครับ เพราะว่ามันสามารถย้ายตำแหน่งได้นะ ประมาณนั้น แล้วฝั่งสีน้ำเงินทำอะไรครับเนี่ยคุณ SCV ชื่อ SCV นะฮะ แต่ว่าเล่นเล่น Protoss นะครับผม <laughs> Reaper มาแล้วนะครับ ยังไงครับ ส่งไป scout ไม่ scout นะครับ ตอนนี้ยิง probe ทิ้งก่อนนะครับ แล้วก็บึ้มนะครับSCV เกือบพังนะฮะ เลือดเหลือ 5 นะครับ อย่างดีนะฮะ นี่ถ้าหากว่าเขาดึง Reaper มาช้า กว่านี้อีกนิดหนึ่งเนี่ยผมว่า base 2โดน delay ไปแน่นอนนะฮะ แต่ฝั่งสีน้ำเงินนี่คือ base 2มาแล้วนะฮะ การลง base นะฮะ การลง base ของทั้งสองฝ่ายนะฮะ Terran กับ Protoss นี่คือต้องใช้แร่จำนวนเท่ากันนะครับ ก็คือ 400 นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นฝั่ง Zerg เนี่ยจะใช้แค่ 300 นะ แล้วยังไงครับตรงนี้ Reaper เข้ามาเจอ Adept นะฮะ Adept แยกร่างเงาไปแล้วก็กด cancel ด้วยนะฮะ แล้วก็วิ่งตามเลยครับจังหวะนี้ ยังไงครับ ตรงนี้มี Stalker ยืนคุมอยู่นะฮะ เรียบร้อย Reaper โดดมายังไงตายไหมไม่ตายนะครับ หนีรอดออกมาได้ด้วยเลือดเหลือ1นะฮะ โอ้โห เป็นอะไรที่ เกือบไปแล้วนะฮะคือถ้าโดนยิงอีกทีนึงเนี่ยยังไงก็ตายนะ จริงๆอย่าเรียกว่ายิงเลยครับแค่สะกิดก็ตายนะ <laughs> ฝั่งสีน้ำเงินนะครับลง gateway นะจุดนี้นะฮะแล้วยังไงครับ ส่ง Adept ไปแต่เข้าไม่ได้นะครับเจอ supply block นะฮะ หมายถึง supply block ทางไว้นะแล้วตรงนี้ยังไงเนี่ยเอาแล้วคุณก็ปล่อยให้เขาเข้าไปอย่างนี้เลยครับสีแดงฮัลโหลโอลิเวรา ยังไงเนี่ย โอ้โห แต่ว่ามันต้องยิง SCV 3 ทีนะถึงตายนะ ตรงนี้เลือดเหลือหนึ่ง ได้ไหมครับไม่ได้นะครับโอ้โห ก็รอดตัวไปนะฮะอย่างดีนะครับ Base 2เสร็จแล้วนะครับฝั่งสีแดง ตรงนี้ลง supply เลยนะฮะ แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องการกีดขวางนะเพราะว่า supply มันยุบลงไปได้นะแล้ว unit ก็สามารถที่จะเหยียบได้นะ ฝั่ง Terran นี่คือ utility เยอะมากนะ โอเค Warp Gate Research เสร็จแล้วนะฮะตรงนี้มีการลง shield battery ไว้ด้วยนะครับและในขณะเดียวกันอู้ Twilight Council Search Research Blink อยู่นะฮะ ตรงนี้ Gateway แล้ว Robo อยู่ไหน Robo อยู่นี่นะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะเปิดเป็นอะไรครับ Observer นะฮะ เอาไว้ scout นะฮะ เอาไว้ เก็บข้อมูลใน map นะประมาณนั้นนะครับส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดงก็ยังคงเล่น Reaper นะครับวิ่งวิ่งไปวิ่งมาอยู่อย่างนี้นะ คอยป่วนนะครับ Reaper มาตรงนี้นะครับว่ายังไง Stalker ยังอยู่อยู่นะฮะ ทันไหมครับ Stalker มาแล้วคุณก็จะวกกลับมาทำไมครับผมโอ้โหฝั่งสีแดงแตกแล้วอ๋อไม่วกก็ไม่ได้นะเพราะว่ายังไงยังไงคือฝั่งสีแดง Reaper ไปไหนไม่ได้นะฮะมันติดตรงนี้ตรงนี้ก็ติดนะฮะ มันวิ่งผ่าน pylon รูตรงนี้มันวิ่งผ่านไม่ได้นะยังไงก็ต้องอ้อมกลับมานะ โอเค แตกนะครับสรุปตอนนี้ฝั่งสีแดงนะครับมาแล้วครับ Banshee กด cloak เลยนะฮะ แปลว่าล่องหนนะฮะจังหวะนี้แล้วยังไง ฝั่งสีน้ำเงินมี Stalker แต่ไม่มี Detector นะครับ Observer ยังไม่เสร็จนะฮะ โอเคเสร็จแล้วเสร็จหรือยังเสร็จแล้วนะฮะนี่นี่นี่ อยู่นี่นะครับเอาแล้วไปไหนแล้ว Banshee อยู่นี่นะครับโอ้โหอยู่ขอบ map เลยนะฮะ ส่วนฝั่งสีแดงนะครับกำลังขยายฐานอย่างสบายจิตสบายใจนะฮะลง barrack เพิ่มอีก2ที่นะครับ มี Starport Factory ตอนนี้สร้าง Siege Tank อยู่นะ แต่ Starport ไม่เอาไปต่อ Add-on นะ ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าที่แน่ๆนี่คือ โอ้ลงแก๊ส double gas เลยนะเนี่ย ตรงนี้มี Engineering Bay มาด้วยแสดงว่าจะ เล่น Bio นะฮะ แน่นอนครับเอามาอัปเกรดนะฮะแต่ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ Robotics Bay นะฮะ กำลังมานะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็น Colossus หรือว่าจะ Disruptor นะครับแต่ว่า base 3ตอนนี้เอ้าฝั่งสีแดงเดินทางมาถึงแล้วนะฮะแตกแน่นอนครับฝั่งสีน้ำเงินไม่มีอะไร เยอะพอที่จะไปป้องกันได้นะฮะแล้วก็บึ้มไปตามระเบียบนะฮะ เรียบร้อยตรงนี้คงต้อง cancel นะครับนี่อะไรใน shield battery cancel เลยครับสีน้ำเงิน SCV คุณ SCV เออเอา cancel ไหมไม่ได้ cancel นะเนี่ยโอ้โหเสียตังค์ฟรีๆ ตรงนี้ pylon คงจะแตกไปเองนะ so bad เอา go go ยังไงครับ อ๋อ โอเค แสดงว่ามีปัญหานะ ขอหยุดเกมสักครู่นะฮะ ประมาณนั้น แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงก็ส่งอะไรนะ Banshee เข้ามาอีกนะฮะ แล้ว Stalker ก็มาดักหน้าดักหลังนะครับ เรียบร้อย Probe ตายไป 8 ตัว เยอะอยู่นะฮะ โอเค สีน้ำเงินส่ง Observer ไปตามติดเลยนะฮะ แต่แล้วยังไงครับ Stalker มันก็ตามไปยิงไม่ได้นะ ถ้าเดินอย่างเงี้ยก็คือตกหน้าผาตายห่านะฮะ แต่ว่าตามระบบเกมก็คือมันเป็น unit ภาคพื้นดินไง นะมันบินตามไม่ได้นะครับอ่ะส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินคุณ SCV นะครับ ส่ง Stalker ออกไปทำอะไรครับ 1 2 3 4 5 6 7 ตัวนะ อันนี้คือน่าจะไป scout ดูนะ โอ้โห แต่ว่า scout เป็นฝูงเลยเหรอ ตรงนี้ก็มี Observer อยู่นะ แล้วยังไงเนี่ย โอ้โห กองทัพอย่างใหญ่เลยครับ Marine Marauder Siege Tank นะฮะ แต่ว่าตอนนี้Zealot นี่ Research Charge เสร็จแล้วนะครับ แล้วยังไงครับ มาเจอตรงนี้กดสแกนเลยฮะได้ยินเสียงนะฮะ โอ้โห เรียบร้อยแตกนะครับ Observer ตรงนี้ skill การไมโคร โอ้โห ไม่ต้องไมโครนะครับ จังหวะนี้ต้อง macro นะครับ ต้องถอยแล้วนะฮะ ถอยทั้งฝูงเลยครับ มี Widow Mine มาด้วยนะ แตกไหมครับ แตกเรียบร้อยครับผม คืออย่างน้อยสกัด Widow Mine ไปได้สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะ แล้วตัวนี้อู้เลือดเหลือ 12 โอ้โห อ่ะ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ เล่น Colossus นะฮะ แต่ว่า Banshee นี่ยังอยู่นะครับ ป่วนใช้ได้เลยนะฮะ ก็บินมานะจุดนี้นะครับ ตรงนี้Stalker อย่างเยอะเลยนะฮะ แล้วยังไง ตรงนี้ก็มีกองทัพไหลเข้ามาพอดีนะครับ โอ้โห ไม่รู้จะป้องกันทางไหนดีนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงิน ค่อยๆถอยร่นมานี่ Banshee นี่โดนสอยร่วงแน่นอนไปแล้วนะ base 3ฝั่งสีน้ำเงินนี่คือไม่ได้ลงสักทีนะฮะ เอ๊ะ โอเค ผมว่า โอ้ กันได้อยู่นะฮะ โอ้โห Marine โดนเผาไปทั้งฝูงนะฮะ แล้ว base เนี่ย เอ้า ลงมาได้แป๊บเดียว แตกเรียบร้อยครับผม โอ้โห อย่างไวเลยนะฮะ ตรงนี้ Extended Thermal Lance กำลังมานะครับผมกำลังจะเสร็จนะฮะ เพิ่มระยะยิงให้กับตัว Colossus นะฮะ ส่วนตรงนี้ Concussive Shell นะฮะทำให้ Marauder ยิงติด slow นะฮะ แต่ใช้กับ unit Massive อย่าง Colossus ไม่ได้นะ ได้ยังไงครับ จังหวะปะทะกันเมื่อกี้นี่ก็เสียหายยับเยินกันเยอะอยู่นะฮะ แต่ฝั่งสีแดงยังไม่ย่อท้อนะครับ เขามีกำลังเสริมมาได้ทันเวลาพอดีนะฮะ แล้วก็มีWidow Mine ด้วยนะครับ โอ้โห โดน force field ไป เรียบร้อยฝั่งสีน้ำเงิน GG นะฮะ <laughs> โอลิเวราได้ไป1แต้มนะครับ โอ้โห อย่างเดือดเลยนะฮะ อ่ะ ไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะครับผม โอเคครับ มาต่อกันในตาที่2นะฮะ หลังจากที่โอลิเวราได้เป็น1แต้มนะครับ เราก็มาดูกันนะฮะว่าณตานี้คุณ SCV จะเล่นยังไงนะครับ ซึ่ง spawn อยู่ฝั่งบนนะฮะ ส่วนโอลิเวรา spawn อยู่ฝั่งขวาล่างนะฮะตานี้เป็นซ้ายบนกับขวาล่างนะฮะสลับกันใช่ไหม ใช่ <laughs> โอเค ตอนนี้อยู่ใน map Oceanborn นะครับของ ESL นะเป็นเวอร์ชัน ESL นะครับก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็น Event ESL Event ESL นี่คือมี map เป็นของตัวเองนะแต่ว่ามันก็อยู่ใน map pool ของซีซั่นนั้นๆนะฮะ ไม่ได้แบ่งไม่ได้แปลกแยกสักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินโอ้คราวนี้มาสร้าง pylon ตรงนี้นะครับแล้วก็สร้าง gateway ไว้ณจุดนี้เลยนะฮะเพื่อจะได้เจอReaper ลักลอบเข้ามาก่อนนะจะได้สกัดได้ทันอะไรประมาณนั้นนะครับผม แต่ว่า map นี้เนี่ยมันจะเป็น map ห่างกันแค่ layer เดียวนะฮะ Reaper วิ่งมาปุ๊บแล้วก็โดดขึ้นได้เลยนะแต่ว่า map ก่อนหน้านี้นี่คือมันจะโดดขึ้นปุ๊บแล้วก็โดดขึ้นอีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยไหลเข้าไปนะ ทำให้ Reaper นี่ถูก delay ไปได้นะฮะสำหรับ map ที่แล้วนะฮะ map Hecate นะฮะ แต่ Oceanborn ก็อย่างที่เห็นนะครับเป็นอย่างนี้นะฮะ Barracks กำลังมานะฮะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเปิดเป็น Reaper นะครับ ชัดเจนนะฮะเดาได้ไม่ยากนะครับ Reaper นี่ยังไงก็ต้องเจออยู่แล้วนะฮะ คือมีน้อยนะที่เกมระดับโปรเขาจะไม่สร้าง Reaper ในช่วงต้นเกมนะ แต่คำว่าน้อยที่ว่านี้ก็คือไม่ได้ถึงกับว่าน้อยจน หาดูได้ยากอะไรประมาณนั้นนะฮะ แค่เขาเรียกว่าไงเทียบเปอร์เซ็นต์กันนะประมาณนั้น มันก็จะน้อยกว่านะครับแต่ว่าตอนนี้นี่ฝั่งสีแดงลง base 2แล้วนะครับ Probe ฝั่งสีน้ำเงินนี่มา delay base 2ได้ ไม่สำเร็จสักเท่าไหร่นะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็ลง base 2เช่นกันนะครับแต่ว่า Command Center นี่อาจจะต้อง ขยับเข้ามาอีกนิดนึงนะฮะอีกสักนิดนึงนะ ประมาณนี้นะ Reaper ส่งออกไปแล้วก็กดเป็น Marine นะครับแล้วตรงนี้ยังไงบังเกอร์นะฝั่งสีแดงโอ้เล่นเกมป้องกันนะตานี้ แล้ว Reaper ก็บินมาถึง base 2นะ เอ๊ะใช้คำว่าบินได้ไหมจริงๆน่าจะใช้แค่คำว่าลอยตัวเหนือพื้นนะ แต่ว่าตรงนี้นี่ Adept มาแล้วนะครับออกมาได้ทันเวลาพอดีนะครับ Reaper โดดขึ้นมาไปไหนไม่ได้นะครับติดนะครับตรงนี้ ติด Twilight Council Cybernetics Core นะครับโอ้ ก็ต้องถอยออกไปก่อนนะ อย่างไวเลยนะครับคุณ SCV นี่ก็ยังคงเล่นสาย gateway เช่นเดิมนะฮะStalker ตอนนี้กำลังมาอยู่นะครับ โอ้ set waypoint อย่างนี้เลยเหรอออกมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อ๋อใช่ครับมันจะเป็นต้อง set waypoint อย่างนี้จริงๆนะRally point นะถ้าหากว่าคุณไม่เซตเงี้ย unit คุณจะมาโผล่ตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะไปไหนไม่ได้นะ แต่ว่า Stalker นี่คือถ้ามี blink เนี่ยมันก็ blink ลงได้ไงแต่ว่าถ้าคุณสร้างเป็นอย่างอื่นนี่อย่าง Adept นี่ก็ไปไหนไม่ได้นะ เพราะว่าร่างเงา Adept เนี่ยมันเคลื่อนที่ผ่านสิ่งก่อสร้างไม่ได้อยู่แล้วนะ เราก็รู้กันดีนะครับ และตรงนี้มี gateway มาอีกที่หนึ่งนะครับส่วน Twilight Council ก็ Research Blink ให้กับ Stalker อยู่นะ ตามสูตรเลยนะครับเหมือนเกมที่แล้วเลยนะฮะ Adept กะจะเข้าบ้านเขาแต่ไม่ได้นะฮะโดนปิดบ้านใส่ก่อนนะฮะ แล้วเมื่อกี้นะครับมีการย้ายตำแหน่ง นิดหน่อยนะฮะ จังหวะนี้ยังไงเอ่ย ฝั่งสีน้ำเงินก็พยายามส่ง อะไรนะซามันชื่ออะไรนะ Psionic Transference ใช่ไหม ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดPsionic Transfer อะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ผมจะชอบใช้คำว่าแยกร่างเงานะฮะ ประมาณนั้น แต่ว่าตอนนี้นี่ Marine 4 คน 4-5 คนวิ่งตามเลยนะฮะ โอเค Adept ยังไงเข้าไม่ได้อยู่ดีนะ คุณโอลิเวร่านี่ก็มือไวนะครับผม โอ้โห ลืมบอกนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในภูมิภาคเอเชียนะครับผม จากอีเวนต์ ESL Master 2023 Winter นะฮะ มาดูซิบังเกอร์จับยัด Marine ไว้ 4 คนเลยนะฮะ เรียบร้อย ส่วนฝั่งสีแดง เอ้ย สีน้ำเงิน โอ้ขึ้น Robo อีกแล้วนะ Observer มาแล้วเรียบร้อยนะครับผม สร้างมาอีกตัวนะ แล้วตรงนี้ยังไงนี่ Reaper ยังอยู่นะครับ บินไปบินมาอยู่อย่างนี้นะฮะ ร่อนไปร่อนมานะฮะ แล้วตรงนี้อะไร โอ้นึกว่า proxy นะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็น Medivac ที่ข้างในมี Hellion 3 คันนะครับ ว้าว และอยู่ที่บ้านนะครับ มีการ research interference matrix ให้กับอะไรนะมันชื่อไหนนะRaven นะฮะ โอ้โห ลืมไปได้ไงวะเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยไม่ต้อง research นะฮะ คือสร้างมาปุ๊บ สร้าง Raven มาปุ๊บใช้ได้เลยนะฮะ แต่ว่าคราวนี้ต้อง research นะเพราะว่า มันจะ OP เกินไปนะครับผม มันเป็น skill ที่แบบ ผมว่าเป็น skill ที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับฝั่งศัตรูได้เยอะมากนะครับ เพราะว่ามันทำให้ศัตรูทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากเคลื่อนที่นะ เนี่ยไอ้ interference matrix เนี่ยโจมตีไม่ได้ใช้ skill ไม่ได้นะครับ มีแต่หนีตายอย่างเดียวนะ แล้วตรงนี้โอ้ engineering bay อัปเกรดบวก1ให้กับ ทหารราบอยู่นะฮะ บวก1พลังโจมตีนะครับ และตรงนี้ Medivac เคลื่อนที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินเห็นแล้วนะฮะ แต่เป็น Hellion 3 คันอย่างไวเลยนะครับผมเข้ามาเรียบร้อย Probe ตายไป 2 แล้วไง Stalker ต้องมาเคลียร์นะครับ แตก1เรียบร้อยครับ โอ้โห โอ้โห Probe ตายไป 7 แล้วนะฮะ 8 ตัว โอ้โห ช่วงต้นเกมกำลังจะ transition ไปหากลางเกมนี่เสียหายไป 8 ตัวนี่ถือว่า ค่อนข้างเยอะนะฮะ โอ้โห อ่ะ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ กด Colossus มาแล้วนะ Robotics Bay กำลัง Research เพิ่มระยะยิงให้กับ Colossus อยู่นะ อันนี้เพิ่มแค่ระยะยิงนะ ไม่ได้เพิ่ม damage นะฮะ แต่ว่าจะทำให้กราฟิกมันเปลี่ยนไปด้วยนะ จาก ลำแสงไฟ ลำแสงไฟ เออ นั่นแหละ ลำไฟสีส้มนะฮะ จะกลายเป็นสีแดงเลยนะครับ สีแดงประมาณแบบคล้ายๆกับ น่าจะเป็นแดงประมาณแดงแบบ Tal'Darim นะ แบบไฟของ Tal'Darim นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ แต่ตอนนี้นี่ฝั่งสีแดง โอ้โห พร้อมมากนะครับ Marine Marauder มี Medivac ด้วย เอ้ย ไม่ใช่ Medivac มันชื่ออะไรนะ Widow Mine ทำไมผมเรียกเป็น Medivac วะเนี่ย อ่ะ แล้วก็ support ด้วย Raven นะ Raven ตอนนี้Energy นี่ โอ้โห100กว่านะครับ พร้อมมากๆนะฮะ Stim Pack Infantry Weapon Level 1กำลังจะมานะครับผม มี Medivac อันนี้ Medivac ของจริงนะฮะมา support ด้วยนะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินยังไงครับส่ง Stalker วิ่งไปวิ่งมา scout อยู่นะจุดนี้นะฮะ แล้วก็จะเอกันยังนะยังแต่อีกสักหน่อยก็น่าจะเจอโอเคเจอกันแล้วครับลักษณะนี้ยังไง Stalker ต้องโอ้ต้อง blink หนีแล้วนะจังหวะนี้เอา Raven เรียบร้อยครับ ดีมากครับโอ้โห ถ้าคุณไม่ปิดถ้าคุณไม่ฆ่า Raven ก่อนนี่ อาจจะเสียหายทั้งกองทัพได้นะฮะ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ แต่ตรงนี้ฝั่งสีแดงต้องถอยก่อนนะเอา Widow Mine มุดดิน คุมตำแหน่งพื้นที่แล้วไงไม่รู้นะครับว่ามีอีกตัวหนึ่งโอ้โหแตกไปแล้วนะฮะ แตกไปตัวเดียวแต่ว่าตัวที่เหลือนี่โดน damage แบบไปเต็มๆเลยนะโล่หายนะครับ แล้วตรงนี้ว่าไง Marine Marauder Widow Mine กำลังจะไป drop นะฮะไป drop ตรงไหนก็ไม่ทราบนะครับแถวนี้หรือเปล่าน่าจะมา base นี้นะฮะเข้า base ตรงๆ อ๋อไม่ใช่นะมา drop ตรงนี้ก่อน แต่ว่ากองทัพนี้ก็ รอคำสั่งอยู่นะครับ ก็จะเอาทัพนี้เข้าแล้วก็ให้ทัพนี้คอยตอดนะฮะดูทรงแล้ว ใช่ไหมครับแล้วก็กลาง Guardian Shield เลยฮะ Sentry ลด damage ที่มาจากการโจมตีระยะไกลนะฮะ Range Attack นะฮะประมาณนั้น และกองทัพนี้ว่ายังไงนี่มาถึงแล้วนะครับเจอ Zealot พุ่งใส่นะครับผม Widow Mine นะครับบึ้ม โอ้โหแล้วไปโดน Zealot ตัวนี้ตัวที่มันอยู่ตัวที่มันแตกแถวเนี่ย ก็ถือว่าดีไปนะสำหรับฝั่งสีน้ำเงินแต่ว่าสีแดงนี่ ถ้าจะเล่นสาย Widow Mine นี่คุณจำเป็นต้องสร้าง Armory นะฮะเพื่อที่จะทำให้มันล่องหนนะครับเวลาที่มันติด cooldown นะ คือ Widow Mine เนี่ยถ้าหากว่ามันพร้อมยิงเนี่ยแล้วมันมุดดินอยู่เนี่ยมันจะล่องหนนะแต่ถ้ายิงออกไปแล้วเนี่ยมันจะเปิดเผยตำแหน่งตัวเองนะ เว้นแต่มี Armory นะครับอย่างที่บอกมันก็จะล่องหนสมบูรณ์แบบนะครับ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดงนะครับมีการปั๊มไวกิ้งออกมานะครับเห็นแล้วนะว่าเขาเล่น Colossus นะฮะ Colossus นี่มันแพ้ทาง unit ภาคอากาศนะครับเพราะว่ามันยิงภาคอากาศไม่ได้นะ ถ้ายิงได้มันก็จะ OP เกินไปนะครับผมตรงนี้มี Robo อีกที่หนึ่งนะโอ้ Disruptor นะครับผมDisruptor เติมแบบ ลิ้นพันกันอีกแล้วจนได้นะฮะคลิปนี้ Disruptor นี้ก็ต้องอาศัย skill การ micro ที่ดีนะฮะ แต่ว่าเกมระดับโปรนี่ก็ เรื่องการ micro unit นี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมากังวลนะฮะคือ ยังไงยังไงเขาก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะฮะแต่ตอนนี้มี Marine เข้ามา scout จ้าเอเจอกับ base เท่าไหร่วะ1 2 3 4 5นะครับโอ้โหฝั่งสีน้ำเงินมี5 base นะฮะ ในขณะที่สีแดงมีอยู่แค่3 base นะครับแต่ว่าสีแดงนี่จะได้เปรียบตรงที่เขาเล่นเป็น Terran นะสามารถ drop mill ลงมาช่วยเก็บแร่ได้นะฮะ ตรงนี้ proxy pylon บึ้มไปแล้วนะครับมีอีกที่หนึ่งนะฮะตรงนี้แล้วก็ตรงเขาลงไปทำไมเยอะแยะ เปลืองตังค์นะฮะ เอาไว้เรียกกำลังเสริมจริงๆมันก็ได้นะแต่ว่า pylon ที่มันไม่ได้ติดกับ Nexus หรือว่า Gateway เนี่ยมันจะ warp unit ช้านะตรงนี้โอ้โห production ฝั่งสีแดงยาวมากบวก2กำลังมานะตรงนี้มีบวก1ให้กับยานยนต์ด้วยนะ น่าจะบวกให้กับ อ๋อนี้นะเป็น อ๋ออัปเกรด unit ภาคอากาศนะฮะ เพิ่ม damage ให้กับไวกิ้งนะ บางทีผมก็สับสนนะว่าอันนี้มันเป็นอัปเกรดให้กับภาคอากาศหรือภาคพื้นดินนะเพราะว่ามัน เขาก็สลับกันไปมานะคือบางทีก็แยกบางทีก็จับรวมอะไรอย่างเงี้ย โอเค แต่ตรงนี้ในฝั่งสีแดงมาแล้วนะครับโอ้โหมี Ghost มันด้วยนะฮะ Ghost นี่เป็น unit ที่เอาไว้ counter Protoss โดยเฉพาะเลยนะฮะ เขามี skill ยิง EMP นะครับ EMP นี่ก็ยิงไปทำลายโล่ได้100หน่วยนะฮะ ไอ้โล่ plasma shield ของ Protoss แหละ Colossus เกือบตายนะครับโอ้โหยังรอดอยู่ โอเค ดีไปนะฮะ ตรงนี้ยังไงมีการโยกย้ายคนงานมาเก็บแร่บริเวณนี้นะครับตรงนี้เป็น base 4นะ ส่วนตรงนี้กองทัพโอ้โหใหญ่กันทั้งคู่เลยนะ แล้วไงครับฝั่งสีน้ำเงินนี่ค่อนข้างเสียเปรียบนะเพราะว่าตัวเองอยู่ด้านล่างนะครับมันจะมองไม่เห็น unit ที่อยู่ด้านบนของฝั่งสีแดงนะครับแล้วตรงนี้ sentry เข้าไปแตกเรียบร้อยโอ้โห แล้วยังไง ผมว่าฝั่งสีแดงนี่คงต้อง split กองทัพ บ่อยหน่อยนะฮะเพราะว่าเขาเล่น Disruptor นะครับส่งไปส่ง Disruptor ไป ยังไม่ส่งไปนะครับตรงนี้แต่ว่า Ghost นี่วิ่งเข้ามาตายเล่นๆเฉยๆนะเนี่ยโอ้โหเสียดายมากเลยนะฮะ แต่ว่าอ๋อยิง EMP ไปอยู่นะคิดว่า ตรงนี้ Colossus โอ้โหฝั่งสีน้ำเงินกองทัพค่อยๆหายไปทีละตัว2ตัว โอ้โห Stalker วิ่งอัดหน้า blink อัดหน้าเลยฮะแต่ว่าฝั่งสีแดงเขามี Liberator คุมโซนได้อยู่นะฮะ ตัว Liberator เนี่ยเวลาใช้โหมดนี้มันยิงแรงด้วยนะฮะแล้วกองทัพฝั่งสีน้ำเงินก็ค่อยๆหายไปนะครับอย่างที่บอก โดนต้อนจนมุมนะครับ Disruptor cooldown นะครับ ถึงไม่ cooldown นี่ก็น่าจะใช้ skill ไม่ทันแล้วครับจังหวะนี้แตกนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินพยายามยื้ออย่างสุดชีวิตนะครับแล้วก็แตกนะครับ จังหวะนี้โอ้โหคงไม่มีอะไรต้องอธิบายมาก แล้วนะฮะเพราะฝั่งสีน้ำเงินน่าจะต้องกดยอมแพ้แล้วนะจังหวะนี้ <coughs> ยังไงครับ base 5แตกไปแล้วนะแต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินมี base 6อีกนะฮะ แอบมาสร้างไว้ตอนไหนก็ไม่รู้นะครับผม แต่ว่าตรงนี้โอ้โหสีแดงกองทัพเลือดเหลือน้อยนะครับแต่ว่า damage ยังเยอะอยู่นะ damage นี่เขาบวก2ไปแล้วนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินนี่คือ อัปเกรดตามหลังอยู่นะฮะไม่ทันนะครับเรียบร้อยครับแป๊บเดียว Nexus แตกนะฮะ warp ใหม่ได้นะ โอ้โหเงินเยอะนะครับฝั่งสีน้ำเงินโอ้โหเยอะจริงๆนะครับแร่ 1,500 นะครับแต่ว่าแก๊สนี่จะน้อยหน่อยนะ โอ้โห ดูเดือดเลือดพล่าน แล้วยังไงล่ะครับทีนี้ Probe ตายไปทั้งหมด17ตัวนะฮะ ฝั่งสีแดงยังไม่เผด็จศึกนะครับต้องถอยก่อนนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ก็เท่ากับว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่คือป้องกันบ้านได้อยู่นะฮะผมนึกว่าเขาจะยอมแพ้ไปแล้วนะจังหวะเมื่อกี้เพราะว่าฝั่งสีแดงนี่คือเข้ามา base นี้แล้วก็ใส่ตุ้มตามตุ้มตามเลยนะฮะกองทัพมาเติมไม่ทันอะไรประมาณนี้นะ โอเคแต่ตอนนี้นี่คืออัปเกรดบวก2เสร็จแล้วนะครับของฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ เท่ากับว่าตอนนี้ทั้งสองฝั่งนี้มีอัปเกรดเท่ากันแล้วนะครับ ยกเว้น unit ภาคอากาศของฝั่งสีแดงนะที่ตอนนี้มีแค่บวก1นะ แต่ว่าบวก3ของสีแดงนี่กำลังมานะฮะ มีบวก2ให้กับ เครื่องบินด้วยนะเครื่องบินนั่นแหละ <laughs> พวกยานบินนะครับ เพราะฝั่งสีแดงนี่คือเขาไม่ได้เล่นยานพาหนะทางบกเลยนะ จังหวะนี้นะครับ อัปเกรด damage ให้กับ Liberator กับไวกิ้งนะ ตรงนี้ยังไงมีสแกนดูด้วยแล้วก็มีลง base ตรงนี้อีกเหรอครับโอ้โหแตกแน่นอนฮะ base นี้เดี๋ยวก็ได้ cancel ฮะ ไปแล้วเรียบร้อย base cancel ได้ตังคืนไป300นะ ได้แร่คืนนั่นแหละแล้วตรงนี้อะไรเนี่ย เอามาลง pylon ตรงนี้ฝั่งสีแดงส่ง marine มา scout เจอพอดีนะแต่ตรงนี้เนี่ยกำลังเดือดนะครับกำลัง hot นะฮะ โอเค ไหลขึ้นไปข้างบนเลยนะครับแล้วก็มาปะทะกันอยู่ข้างบนนี่แหละแต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยจะยากหน่อยนะเพราะว่า ฝั่งสีแดงเนี่ยเขาสร้าง Liberator ขึ้นมาเป็นฝูงนะเท่าไหร่วะนะ5ลำ ฝูงหนึ่ง5ลำนะแต่ว่าคุณดู ไอ้วงนี้เด้นี่ Defender Mode นะฮะนี่ คือ จริงๆเนี่ยใช้แค่ลำ2ลำมันก็คุมโซนบริเวณนี้ได้อยู่แล้วนะ คราวนี้เข้ามา5ลำแบบ เน้นๆหนักๆเลยนะแล้วตรงนี้เอายังไง pylon แตกไปแล้วเรียบร้อยโอ้โหฝั่งสีน้ำเงินก็ยังจะสร้างฐานเพิ่มอีกนะฮะ สีแดงบอกอะไรแวบๆครับเดินมาดูโอ้ชัดเจนฮะกด cancel อย่างน้อยก็ทันอยู่นะ แล้วก็มารวมตัวกันบริเวณนี้ Zealot วิ่งใส่เลยนะครับผมโอ้โหตรงนี้ Liberator มากลางนะครับยิง Stalker ไม่ทันนะครับ Stalker หนีไปได้นะ แล้วเขาก็เข้ามาอีกรอบโดน EMP ไปอีกนะครับโอ้โหโล่หายนะครับ จังหวะนี้ยังไงครับนี่โอ้โห base นี้แตกแน่นอนฮะ ตรงนี้ Disruptor ไปแทบไม่โดนเลยนะครับผมโอ้โหฝั่งสีน้ำเงินก็ต้องถอยลงมาอีกนะฮะ กองทัพฝั่งสีแดงนี่ดูเผินๆว่าจะสู้ไม่ไหวนะแต่ด้วยบุญบารมีของ Liberator นะฮะอาจจะทำให้เกมพลิกได้นะแต่ตอนนี้มันยังไม่พลิกนะ ฝั่งสีน้ำเงินก็ยังกันบ้านได้อยู่นะว่าไงอัปเกรดบวก3กำลังมานะสีน้ำเงิน บวก3พลังโจมตีนะครับคุณไม่บวก3เกราะด้วยเหรอฮะ โอ้โห ตรงนี้โอ้โหเก็บแร่สบายใจเลยนะฐานนี้ ตอนนี้ฝั่งสีแดงนี่ก็โอ้โหกด Ghost มาเพิ่มอีก4ตัวนะฮะใช่ไหมครับโดน EMP ไปนะฮะ จังหวะนี้ เรียบร้อย Zealot วิ่งใส่ตายสิครับลักษณะนี้ตรงนี้โอ้โห Command Center Orbital Command ต้องยกขึ้นฮะ ส่วนตรงนี้เป็น Planetary Fortress นะฮะ เข้ายากนะครับฝั่งสีน้ำเงินอ้อมมาตรงนี้ก็ยากเหมือนกันนะตรงนี้ปะทะกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มี Ghost วิ่งมาเพิ่มเติมนะครับผมยิง EMP ไม่ยังนะครับ ก็บึ้มไปนะ Disruptor ไม่โดนใครเลยไม่โดนใครเลยนะฮะ แล้วไงสีน้ำเงินตัดสินใจมายิงหินเปิดทางนะฮะโอ้ระวังนะครับ Disruptor อย่าให้มันเข้าไปในวง Liberator โอเค กองทัพนี้ว่าไงได้อยู่นะสีแดงเห็นแล้วนะครับย้ายตำแหน่งมาตรงนี้นะครับ ปะทะกันนะครับ Liberator ร่วงไปหนึ่งนะครับโอ้โหดึงนี้ Ghost กระจุยนะฮะ โอ้โห คือจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่คือไปทางไหนก็เจอแต่ Liberator นะ ยากนะครับจังหวะนี้นะครับ ต้องเอา Stalker blink อัดหน้านะครับมาสอย Liberator แต่ยังไงฮะ มันก็โอ้โห Liberator ตอนนี้คือไม่กลางนะครับแต่ว่ายิงจรวดอัดใส่ Colossus เลยฮะโอ้กองทัพสีน้ำเงิน แตกนะครับลักษณะนี้ยังไงฮะสีแดง โอ้โห สู้ไหมฮะสู้ไหมสู้อยู่นะครับ แล้วยังไงก็โอ้โหยังสู้อีกนะครับเหลืออยู่เท่านี้นะฮะทหารราบ GG อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคุณ SCV นะสรุปโอลิเวราก็ ชนะไปด้วยคะแนน2-0นะครับผมโอ้โหตานี้อย่างเดือดเลยนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ